นั่นเลยอันนี้นะนี่ นี่นะ เบิ้งสภาพเบิ้งสภาพ มาว้าวแต่ค่อยว่าผู้หายอืม ว่าผู้หายแถมยังไม่เห็นนิสัยต่ำตมแล้วผู้ใหญ่คือจังเจ้าหน้าตาคือจังเจ้านะ เจ้ายังมาเม้นได้ขนาดนี้มาด่าคนอื่นว่าต่ำตมนะ คิดว่าตัวเองสูงส่งแบบบ่แหละ คิดว่าตัวเองสูงส่งเหรอ ที่มาพูดคนอื่นแบบนี้ นะคะ คนอื่นมีสิทธิ์ชอบหรือไม่ชอบศิลปินทุกคน นะ เบิ้ง มีแต่พวกหัวโบราณพวกโง่นะเนาะ ง่ายๆโง่แหละ นะภูมิใจแทนสาวล่าลำละครเนี่ยเด้อมี มีเอ่อ เอฟ ซี ที่แบบหน้าตาเหี้ยแบบเหี้ยแล้วก็ยังมาว่าต่อคนอื่นอีกนะหน้าตาตัวเองดีถึงจะมาว่าให้คนอื่นนะ แก่จะตายอยู่แล้วนะนี่นะ เออ นะ นี่ อันนี้คือ เอฟ ซี สาวล่าลำละครเด้อ คุณ เสียงไม่ดีก็คือไม่ดีค่ะ จะให้คนอื่นมาบอกว่าดีไม่ดีก็คือไม่ดี อืม ค่อยนี้อยู่กับนักฮ้องตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ค่อยรู้ว่านักฮ้องมีประสิทธิภาพนักฮ้องเสียงดีเป็นแบบเลอ นะ พ่อค่อยว่าเรื่องจริงพี่ละไปชุเจ้าบ่เซอชุเจ้าไปเซอชุเจ้าไปโง่เซออีลาลำละครย้อนวะ ชุเจ้าคิดว่าสาราลำละครจะสีดังติ ชุเจ้าคิดว่าสิปังสิดังได้เงินร้อยล้านได้เงินเป็นล้านล้านติ มันบ่ได้ นะ คนที่เขาหาคนจากผลประโยชน์นะ
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้น้องตีก็จะขึ้นมาพูดถึงประเด็นดราม่านะคะที่มีสาวลาวคนหนึ่งที่ออกมาพูดด่าคนไทยนะคะด่า เอฟ ซี คนไทยของอ่าสาวล่าลำตะคอนนะคะทุกคนวันนี้เป็นกำลังเป็นโอ้โหพูดได้เลยว่าเป็นกระแสดราม่าที่แรงที่มากและนางก็ด่าแรงมากเลยนะคะวันนี้นะคะก็เลยน้องตีก็เลยอยากจะขึ้นมา ออกคำคิดคำเห็นนิดนึงนะคะว่าการที่เราจะเราต้องดูว่า มันสมควรไหมเพราะว่าเขาก็เป็นคนลาวเหมือนกันเขามุ่งหน้ามาเพื่ออนาคตเขามาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออนาคตเขารู้ว่าเขาอยู่ที่นั่นแล้วเขารู้ว่าเขาอยู่บ้านเขาแล้วเขาไม่มีอนาคตเขาไม่ มีอนาคตเขาก็อยากหาสรรหาสิ่งดีๆมาใส่กับตัวเองเมื่อเขามาพบเจอกับคนที่มีน้ำใจและให้โอกาสเขาคนเราก็ต้องไขว่คว้าสิ่งนั้นไว้ใช่ไหมคะทุกคนและทีนี้มันมีกระแสดราม่ากันมาอย่างหนักหน่วงแล้วก็มีสาวลาวคนหนึ่งนะคะขึ้นมานะคะขึ้นมาดราม่าแล้วก็ด่า เอฟ ซี คนไทยด้วยด่าน้องเขาด้วยนะคะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวน้องตีให้ดูคลิปนะคะ
หน้าตาไม่ดีนิสัยยังไม่ดีดูตัวเองเหมือน เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ อีไปเป็นอีไปเป็นสาวเอฟซีสาวหลามาข้อนอีไปเป็น อีไปสนับสนุนให้มันรวยแน่ ให้มันสั่งตึกสั่งคฤหาสน์แน่ เออ คันคนมันดีจริงนะร้องเพลงม่วนอีหลีเนี่ยประเทศลาวเขามีวงดนตรีอยู่ นะคะ ประเทศลาวเขามีวงดนตรีมีที่ทำมาหากินอยู่ถ้ามันดีนั่น นะ ก็เพราะว่ามันไม่ดีเด้อ มันถึงไปนะ มันก็ไม่หลอกว่ามันโจรมันไม่มีเงิน มันไม่มีงานทำแล้วพวกโง่ก็สงสารมัน ไง ที่ไปสงสารที่ไปโอเอากัน ที่ไปสนับสนุนที่ไปเอาเงินให้มันเน่ให้มันรวยเน่
ตามความคิดของน้องตีเนาะคนเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นใครจะมาที่ไหนเมื่อเขาลำบากมานะจะบอกให้นะคะคนไทยนะคะจะบอกให้ว่าคนไทยไม่ได้โง่นะคนไทยแค่เพื่อนให้โอกาสคนนะคะคือน้องเขาลำบากมามาขอพึ่งใบบุญคนไทยมาคนไทยเขาก็ให้โอกาสนะคะคนไทยเพื่อนให้โอกาสคนทุกคนได้แสดงความสามารถปัญหาแต่ว่าความสามารถของคนคนนั้นจะมีมากน้อยแค่ขนาดไหนซึ่งคนเรามันมีความสามารถที่แตกต่างกันอยู่แล้วคนเราไม่ได้เก่งมาแต่ท้องพ่อท้องแม่นะ สำหรับความคิดของน้องตีนะคนเราไม่ได้เก่งมาแต่ท้องพ่อท้องแม่คนเรามันก็ต้องมาฝึกฝนหล่อหลอมแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะเมื่อเสียงน้องเขาก็ถือว่าโอเคนะเสียงน้องเขาเสียงอ่ะที่ว่าสาวลาลำตะคองเท่าที่น้องตีได้ไป ฟังมาน้องเขาเสียงเขาก็โอเคก็ถือว่าเป็นเสียงระดับหนึ่งที่สามารถพัฒนาได้และอีกอย่างหนึ่งก่อนจะพูดดูให้ดีนะตอนนี้สาวล่าลำตะคองได้เข้าสู่ อ่า เป็นเป็นนักร้องในค่าย อ่า เพชรลำเพลินแล้วนะคะเพชรลำเพลินนะคะนั่นแหละค่ะก่อนจะพูดต้องดูให้ดีนะถ้ามันมีผลกระทบต่อค่ายของเขาเขาอาจจะฟ้องร้องคุณได้หรือคำพูดของคุณอาจจะมีผลกระทบกับคนหลายๆคนที่เขาทำงานอยู่ในประเทศไทย เอฟ ซี คนไทยเขารู้ออกเพราะว่าคนไทยเขารู้ดีนะคะไม่ต้องไปแนะนำเขาหรอกนะคะไม่ต้องไปแนะนำเขาหรอกว่าคนนั้นเสียงดีคนนั้นเสียงไม่ดีมันขึ้นกับความพอใจของเขาว่าเขาจะฟังใครขึ้นกับความพอใจของเขาว่าเออเขาชอบนักร้องคนนี้คุณไม่ต้องไปแนะนำเขาเจ้าไม่ต้องไปแนะนำเขาเพิ่นดอกเพราะเพิ่นก็แยกแยะออกว่าคนไหนจะดังคนไหนจะปังคนไหนจะเสียงดีหรือเสียงไม่ดีไม่ต้องไปแนะนำเขาหรอกนะคะเขารู้นะคะคนไทยคนไทยเขารู้ดีเพราะว่าเพิ่นก็ทำอ่าเพิ่นก็ทำเวทีหรือว่าทำการทดสอบนักร้องแต่ละคนก่อนจะมาอัดเสียงหรือว่าก่อนจะมาเข้าค่ายแต่ละค่ายนะไม่ต้องไปแนะนำเพิ่นหรอกเพราะว่าเพิ่นก็รู้ดีกว่าเจ้าอีกเนาะเพิ่นก็รู้ดีกว่าเจ้าอีกกว่าเจ้าสิมาเว้ากับเพิ่นนะสำหรับความคิดเห็นของน้องตีนะแต่สำหรับว่าเขาไปด่าคนไทยว่าโง่นี่มันแรงเกินไปมันแรงเกินไปอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยคนลาวบาดแผลในใจกันนะคะอะใช่ว่าเจ้าเป็นคนด่าคนเดียวแต่ว่าผลกระทบมันอาจจะกระทบต่อคนหลายๆคนที่อยู่ในประเทศไทยที่เขาทำมาหากินถ้าเขาทำมาหากินกินอยู่ที่โน่นมันดีเขาคงไม่แบกหน้ามาที่ประเทศมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยและนี่ก็เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะ
สิมาเว้าเรื่องดราม่าอีกแล้วเนาะเรื่อง เอฟ ซี สาวลาลำละครเนาะและทีนี้มี เอฟ ซี สาวลามาเม้นซุ่ม เอฟ ซี ก็เป็นซุ่มพวกโง่นะผู้เฒ่าพวกโหโบราณ เอฟ ซี ที่แบบมี เอฟ ซี แต่เป็น เอฟ ซี ที่โหโบราณบ่ค่อยภาคภูมิใจไปเลยถ้าเป็นแบบนั้นมีแต่พวกหัวโบราณพวกโง่นะเนาะจุเจ้าคิดว่าสาวลาลำละครจะสีดังจุเจ้าคิดว่าสีปังสีดังได้เงินร้อยล้านได้เงินเป็นล้านล้านติมันบ่ได้ตอนนี้นี่บ่มั่นใจแหละสาวลานะมั่นใจ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี ตัวดีนี่ เอฟ ซี พวกโง่ๆน่ะเออเป็นอีหยังคนไทยมักเสียงมักคนเสียงแบบนั้นบ่คนไทยมักมักคนเสียงที่ฮ้องเพลงแบบนั้นบ่นักร้องดีๆไม่เอาคนไทยบางคนนะแต่บางคนที่เขาฉลาดเขาเบิ่งออกว่านางตอแหลนางสร้างภาพเขาก็เบิ่งอ นะแต่บางคนที่มันบ่มีสมองคิดเป็นของตัวเองมันก็จะเบิ่งบ่ออก
ด่าแรงมากเลยนะคะว่าไม่มีสมองพวกโง่ๆแบบนี้โอ้โหแบบพูดแบบโอ้โหสุดยอดมากนางด่าโอ้โหแรงมากเลยนะคะทุกคนแบบนี้น้องตีเองก็บอกได้เลยว่าน้องตีเองก็พูดไม่ออกเลยเนาะแบบก่อนจะคิดอะไรก่อนจะด่าใครก่อนจะว่าอะไรนะขอให้คิดดีๆก่อนก่อนจะด่าใครเพราะว่ามันมีผลกระทบกับหลายๆคนมากเลยนะก่อนจะมีผลกระทบอะไรมันจะมีผลกระทบต่อหลายๆคนมากน้องตีก็บอกได้เลยว่า นางด่าแรงมากๆเลยเป็นแบบก่อนจะว่านะก่อนจะว่าให้คิดดีๆก่อนเพราะว่าการกระทำคำพูดมันอาจจะกระทบถึงเราด้วยอาจจะกระทบถึงภาพพจน์ของอ่าแบบความคิดที่แย่มากเลยนะความอิจฉาริษยากันมันไม่ใช่เรื่องดีนะขนาดเป็นคนลาวนำกันแท้ๆแทนที่จะให้กำลังใจกันนะเพราะว่าต่างคนต่างก็ทำมาหากินน้องเขาก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะอย่างสาวล่าลำตะคอนเนาะน้องเขาก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเขาไปเจอสิ่งที่ดีๆเขาก็รีบไขว่คว้าไว้มันผิดตรงไหนที่เขาต้องมันผิดตรงไหนที่เขาจะไขว่คว้าสิ่งดีๆให้กับชีวิตและโอกาสดีๆให้กับเขาก็คือจากน้ำใจคนไทยหรือว่าจากค่ายเพลงที่เพิ่นได้รับน้องอ่าเขาไว้นะสำหรับน้องตีก็ก็ถือว่าเป็นบุญนะก็ถือว่าเป็นบุญมากนะคะเป็นคนคนไทยที่มีน้ำใจมากๆคนไทยบอกได้เลยว่าเป็นคนไทยนี้เป็นคนชอบให้โอกาสมีการแสดงความสามารถให้คนเราได้มีความแสดงความสามารถนะว่าคนนั้นคนคนนั้นจะดึงความสามารถตัวเองออกมาได้มากน้อยเพียงไหนก่อนที่เพิ่นจะรับคนก่อนที่เขาจะรับคนแต่ละคนเขาก็ดูออกอยู่แล้วว่าเขาจะเป็นคนอย่างไงมันไม่ต้องไปแนะนำเพิ่นหรอกนะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนมีประสบการณ์มามากเลยนะก่อนเพิ่นจะมาสร้างวงดนตรีได้ก่อนเพิ่นจะสร้างศิลปินคนหนึ่งได้ก็เพิ่นก็ต้องฝึกฝนหล่อหลอมไม่มีใครหรอกนะที่จะเป็นมาโดยกำเนิดยังไงคนเราก็ต้องมีการพัฒนาแล้วและทีนี้ก่อนที่น้องจะไปพูดก่อนที่เจ้าสิไปเว้าอย่างให้เพิ่นให้คิดให้ดีถ้าหากเขาฟ้องมาหมดตัวไม่รู้เรื่องด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นนักร้องในศิลปินค่ายเขาแล้ว อย่านะอย่านะถ้าคุณมีเงินพอถ้าเจ้ามีเงินพอเจ้าค่อยไปเว้าให้เขานะฝากเตือนฝากเตือนไว้ถ้าเขาฟ้องมาหมดตัวไม่รู้จะมีเงินไปจ่ายเขาไหมเอ่อการที่คุณไปพูดแบบนั้นอาจมันอาจมีผลกระทบต่อค่ายของเขาด้วยเพราะเขามีเป็นศิลปินอยู่ในค่ายนั้นแล้วใช่แบบเป็นศิลปินแบบนักร้องที่ว่าหากินตามวงดนตรีอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วนะทีนี้เขาเป็นนักร้องในค่ายเป็นนักร้องที่มีค่ายอยู่ในค่ายที่มีชื่อเสียงด้วยก่อนที่เจ้าสิไปเว้าอีหยังเจ้าต้องคิดให้ดีอาจโดนฟ้องร้องมาหมดตัวจริงๆนะนั่นแหละสำหรับน้องตีเองน้องตีก็ถือว่าน้องคนนี้สาวล่าลำตะคอนมานี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับนางนะเพราะว่าคนไทยเขาใจดีและก็เป็นสิ่งที่โชคดีมากๆที่สาวล่าลำตะคองได้มาที่ประเทศไทยและมีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยเป็นอีกสาวลาวคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยในการร้องเพลงเพราะนักร้องลาวมาดังอยู่ที่ประเทศไทยนี่หลายคนมากหลายคนมากนะนั่นแหละค่ะก็ถ้าหากคลิปนี้น้องตีพูดอะไรผิดต้องกราบขอโทษขออภัยก็การใช้ศัพท์ภาษาอาจจะมีอาจจะพูดไม่เพราะบ้างก็มีนะคะก็ถ้าหากว่าพูดอะไรผิดไปต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะก็ฝากคลิปนี้นะคะไปค่ะ